อาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้มึงแม่นจังวะ เมื่อคืนเชลซีก็เจิมไป 3-0 เมื่อคืนก่อนก็เจิมไทยไป 5-0
ไอ้สอง
วันก่อนหน้านั้นก็เจิมแมนซิตี้ไปอีก 5-0
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ถ้าไม่นับ3นัดนี้นะมึงก็ผิดหมดเลยอาจารย์
ไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดก็ได้
อาจารย์มึงไปแดกอะไรมาวะทำไมเดี๋ยวนี้มึงแม่นจัง
นี่เลยแจ่วบองพระบิดาแดกสองคำสวดอภิธรรมไป3 คืน
ไอ้สลัดมึงหลีกเล่นแล้วนะเดี๋ยวนี้เนี่ย อาจารย์ถ้ากูอยากแม่นแบบมึงกูต้องทำยังไง
มึงมาสมัครเข้าร่วมลัทธิกับกูดิ
ต้องทำยังไงบ้าง
ถ้าเป็นคนอื่นนะกูจะให้แดกโอสถแต่อันนี้เป็นมึงกูเลยอนุโลมให้ดมตดก็พอมึงสนใจไหมล่ะ
สนใจสนใจ
มึงพร้อมนะ
พร้อม ตอนแบบนี้มึงไม่กี้เหรอรักเหี้ยกูไม่เข้าแล้ว